ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนจากร้านธรรมจรอีกแล้วนะคะ แป้งนะคะ
ป้อมนะคะ
วันนี้นะคะ แป้งและป้อมนะจะพามาแนะนำกลดจากร้านธรรมจรกัน โดยร้านเราเนี่ยจะมีกลดถึงสองรุ่นด้วยกันใช่ไหมคะคุณป้อม
ใช่แล้วค่ะคุณแป้งก็จะมีรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่หรือเรียกกันว่ากลดเบอร์หนึ่งหรือกลดเบอร์สองค่ะคุณแป้ง
ค่ะ ค่ะ อ่าวันนี้เราจะพามาดูกันนะคะว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไร และรุ่นไหนเนี่ยเหมาะกับท่านใดบ้างนะคะ
ตามไปดูกันเลยดีไหมคะ
ขนาดของกลดเบอร์หนึ่งนะคะ ความกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ยาว สองร้อยสิบ เซน สามารถนอนได้ สูงที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน เมื่อวัดจากบริเวณยอดมุมตรงนี้จนถึงพื้นด้านล่าง รุ่นนี้เนี่ยสามารถเข้าไปยืนห่มจีวรด้านในได้นะคะ และมาถึงกลดเบอร์สองกัน รุ่นนี้เนี่ยจะเล็กกว่าสักเล็กน้อยนะคะ ความกว้างของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เซน ยาวที่ สองร้อย เซน สามารถนอนได้เช่นกัน แล้วสูงที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซน เมื่อวัดจากบริเวณมุมด้านบนตรงนี้จนถึงพื้นด้านล่างนะคะรุ่นนี้เนี่ยขนาดเล็กกระทัดรัด ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยมีสองประตูสี่หน้าต่างเหมือนกันเลย ต่างกันที่ขนาดและวัสดุของซิปนะคะ ในส่วนของเบอร์หนึ่งซิปของเขาจะเป็นซิป วาย เค เค มีมาให้สองหัวทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ ในส่วนของเบอร์สองผลิตจากซิปไทยนะคะ คุณภาพดีมีถึงสองหัวด้วยกันค่ะ ในส่วนของวัสดุ วัสดุของเขาเนี่ยเหมือนกันเลย ด้านบนนะคะ ตรงด้านบริเวณยอดตรงนี้ และบริเวณพื้นมาจากผ้าออกฟอร์ดที่กันน้ำ สามพัน มิลลิเมตรเหมือนกันทั้งสองเบอร์นะคะในส่วนของตัวกลดทั้งเบอร์สองและเบอร์หนึ่งทำมาจากผ้าร่มชนิดไนลอนนะคะ กันน้ำที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรค่ะ ในส่วนของมุ้งทั้งเบอร์สองและเบอร์หนึ่งผลิตจากมุ้งวัสดุเกรดคุณภาพเยี่ยม เป็นตาสี่เหลี่ยมผืนผ้า แมลงไม่สามารถเข้าได้ สัตว์เลื้อยคลานเข้าไม่ได้ทั้งสองรุ่นค่ะ แต่ลมยังสามารถพัดผ่านได้อย่างสะดวกทั้งสองรุ่นค่ะ โดยกลดของร้านธรรมจรเนี่ยจะเป็นกลดประยุกต์ คือเป็นกลดแขวนทั้งสองรุ่นนะคะตรงบริเวณที่แขวนจะเป็นตัวตะขอที่มีความหนามากเป็นสเปคสั่งพิเศษของร้านเราเท่านั้น ทั้งสองรุ่นจะมีความแข็งแรงเหมือนกันเลยนะคะ ตามแป้งและคุณเป้าเข้าไปดูกันเลยค่ะว่าข้างในเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ประตูเนี่ยเปิดได้กว้างมากๆเลย เราสองคนสามารถเข้าได้โดยสะดวกเลยใช่ไหมคะคุณป้อม
ใช่แล้วค่ะคุณแป้ง
เมื่อเข้ามานั่งแล้วก็สามารถที่จะรูดซิปปิด เพื่อกันยุงกันแมลงได้อย่างดีค่ะกลดเบอร์สองที่แป้งนั่งอยู่นะคะ จะเป็นซิปไทยแล้วก็มีสองหัว สามารถรูดซ้ายขวา แบ่งแยกการทำงานของซิปเพื่อให้ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น
ส่วนกลดเบอร์หนึ่งของป้อมที่นั่งอยู่ด้านในนี้ใช่ไหมคะ จะเป็นซิป วาย เค เค ค่ะ รูดและใช้งานได้อย่างดีเหมือนกันค่ะ
กลดเบอร์หนึ่งและกลดเบอร์สองสามารถเปิดโปร่งเหมือนที่เราสองคนนั่งอยู่ข้างในแบบนี้ได้ แล้วก็สามารถปิดทึบทั้งสี่ด้านได้เหมือนกันค่ะ เมื่อเข้ามาอยู่ด้านในนะคะ จะมีความเป็นส่วนตัว สามารถที่จะเปลี่ยนจีวรและนอนพักผ่อนเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถได้เลยค่ะ โดยบริเวณประตูด้านหน้าสามารถที่จะเปิดออกเพื่อเป็นทางเข้าออกได้อย่างสะดวกเลยค่ะ เมื่อเปิดประตูออกนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าด้านในเนี่ยยังมีพื้นที่ที่เหลืออยู่ แม้กระทั่งของแป้งเนี่ยเป็นเบอร์สองที่เล็กกว่าสักหน่อย ในส่วนของเบอร์หนึ่งของคุณป้อมเป็นยังไงบ้างคะ
คือใหญ่โล่งสบายมากค่ะคุณแป้งตัวนี้
ทั้งสองรุ่นเนี่ยสามารถนั่งก็ได้แล้วก็นอนได้สะดวกเลยนะคะ ด้านในนะคะ กลดเบอร์สองเนี่ยจะมีตะขอสำหรับแขวนของบริเวณตรงกลางนี้
เบอร์หนึ่งก็มีเหมือนกันนะคะ
อืม และที่สำคัญก็ยังมีช่องใส่ของให้อีกถึงสองช่องด้วยกันนะคะ
ส่วนเบอร์หนึ่งก็มีเช่นกันค่ะสองอ่ะที่ใส่ของสองช่อง
และจุดเด่นของสินค้าธรรมจรนั่นก็คือช่องปลั๊กไฟนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นความแตกต่างของกลดทั้งสองรุ่นนะคะ กลดเบอร์หนึ่งและกลดเบอร์สอง
จุดเด่นของกลดเบอร์หนึ่งก็คือความสูงและเป็นซิป วาย เค เค ค่ะ
ในส่วนของเบอร์สองจะเหมาะกับท่านที่ต้องการความกระทัดรัด แล้วก็เป็นซิปไทยที่ทนทานค่ะ ทั้งสองรุ่นเนี่ยมีถึงสองสีให้เลือกด้วยกัน ก็คือสีแก่นขนุนที่เราโชว์อยู่ตอนนี้ แล้วก็มีสีกลักที่เป็นสีน้ำตาลเข้มๆด้วยใช่ไหมคะคุณป้อม
ใช่แล้วค่ะคุณแป้ง
สำหรับท่านไหนที่ต้องการความสูง จะสามารถเข้าไปยืนห่มจีวรด้านในได้ และต้องการซิปเป็นซิป วาย เค เค แป้งแนะนำเป็นกลดเบอร์หนึ่งแต่ถ้าเกิดท่านไหนนะคะ ต้องการกลดที่มีขนาดกระทัดรัดหน่อย แล้วก็ต้องการเป็นซิปไทยที่มีความแข็งแรง แป้งแนะนำให้ไปที่กลดเบอร์สองนะคะ วันนี้เราก็พามาดูถึงจุดเด่นจุดเหมือนจุดแตกต่างกันของทั้งสองรุ่นกันเรียบร้อยแล้ว สนใจเป็นรุ่นไหน สอบถามทักทายกันมาได้เลย เราสองคน เตรียมตอบคำถามและแนะนำท่านอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ